สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ ศัพท์ใกล้ตัว EP 22 นะครับ จะเห็นภาพ background นะครับ เป็นดอกไม้ วันนี้เราก็จะมาคุยศัพท์เกี่ยวกับดอกไม้นะครับ Bougainvillea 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 หมายถึงดอกเฟื่องฟ้านะครับ ดอกเฟื่องฟ้านี่มีถิ่นกำเนิดมาจากบราซิลนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็ไปยุโรป ไปอเมริกา แล้วก็มาเอเชียบ้านเรานะครับ ดอกเฟื่องฟ้านั้นมีประโยชน์ก็คือช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งนะครับ สารพี สารพีอันนี้ทับศัพท์เลย หรือมีอีกคำหนึ่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็อ่านว่า Negasa Negasa นะครับสำหรับต้นสารพีเนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบ้านเรานี่แหละครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนประโยชน์ก็คือสามารถบำรุงหัวใจ และก็เอามาดื่มเป็นยาชูกำลังได้นะครับ Indian Lotus Indian Lotus หรือ Sacred Lotus Sacred Lotus หมายถึงดอกบัวหลวงนะครับ ดอกบัวหลวงก็มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียนี่แหละครับ เช่นจีน หรืออินเดีย แล้วก็ไทยเรา ส่วนประโยชน์ก็บำรุงหัวใจ แก้อาการหน้ามืด Orange Jasmine Orange Jasmine Glass flower Glass flower ดอกแก้วนะครับ ต้นแก้วมีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้นะครับ แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศจีน ในออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ในไทย เป็นยาขับประจำเดือนนะครับ Bullet wood Bullet wood ดอกพิกุล ดอกพิกุลนี้ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบประเทศอินเดีย พม่า มาเลเซีย แล้วก็ในไทยเราก็พบตามป่าดงดิบทางภาคใต้ ภาคตะวันออกนะครับ เป็นยาแก้เจ็บคอได้นะครับ Ixora Ixora Needle flower Needle flower หมายถึงดอกเข็มนะครับ ต้นเข็มนี้ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ตอนหลังก็กระจายพันธุ์ไป สามารถแก้กำเดา บำรุงไฟธาตุ แล้วก็แก้บวมได้นะครับ Jasmine Jasmine ดอกมะลินะครับ ดอกมะลิเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนนะครับ ในทวีปเอเชีย แอฟริกา ออสเตรเลียนะครับ ดอกมะลิสามารถเอามาต้มแล้วก็เอาน้ำนะดื่มเป็นยาแก้โรคบิดได้นะครับ แล้วก็แก้ปวดท้องได้นะครับ Augusta Augusta ดอกแค ดอกแคหรือต้นแคเนี่ยเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ดอกแคสามารถดับพิษร้อนนะครับ และแก้โรคบิด แก้มูกเลือดได้นะครับ Chinese Damask Chinese Damask ดอกสายหยุด ดอกสายหยุดก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบจีนตอนใต้แล้วก็เอเชียเราเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของดอกสายหยุดก็คือบำรุงหัวใจ และใช้เป็นยาชูกำลังได้นะครับ ช่วยขับพยาธิ แก้ปวดเมื่อย เป็นต้นนะครับ Cassia flower Cassia flower ดอกขี้เหล็ก มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอินโดนีเซีย ศรีลังกา ไทยนะครับ ซึ่งดอกและใบเนี่ยก็สามารถทำเป็นอาหารได้ เป็นยาแก้ถอนพิษ แก้เหน็บชา แก้กระษัยนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ส่วนท่านที่มาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ